ถ้าใครมาร้านหมูกระทะแม่จันดี อย่าเอ่ยคำนี้นะ
กินขนมปังปิ้งไหม
เอ่ยมาทำไม เอ่ยแล้วก็ต้องไปสิครับ
ใครเอ่ย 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 ใครเอ่ยจะเลี้ยงของหวาน ใคร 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 ใครใคร
ใช่ครับ เพราะละแวกนั้นมีร้านเปาเปาครับ ซึ่งเป็นร้านขนมปังปิ้ง นมสดที่อร่อยอย่าบอกใครเลยครับ เวลามาร้านหมูกระทะที่ไรนะครับ คอนเซปต์ของคนไทย กินข้าวไม่กินหวานก็ไม่ได้ ดังนั้นครอบครัวตัวตึงของเราแล้ว ก็จัดไปสิครับ และที่สำคัญ ร้านนี้ไม่ได้มีแค่ของหวานนะครับ ยังมีน้ำเก๊กฮวยมีฟองด้วย ไอสายกินถ่ายเที่ยวสาย hang out มาร้านนี้ได้เลยครับ ดูขนมปิ้ง ปังปิ้ง ไม่ใช่ปิ้ง <laughs> ของเขาสิครับ อือหือ มาสิ จากเตาสู่โต๊ะ เป็นไงล่ะ โปะด้วยไอติม นี่ซาลาเปาลาวานะครับ แต่อาจจะฉีกผิดไปหน่อย ลาวาก็เลยไม่เยิ้ม แต่ทุกอย่างลงตัวเป๊ะครับ ฉีกฉีกจิ้มจิ้มเข้าปากมวบ ตาเลือก นั่นแหละครับ อร่อย <laughs> เป็นการเพิ่มเลี่ยน จากหมูกระทะมาเป็นไอศครีม บอกเลยว่าลงตัวสุดๆเลยครับ เอาจริงๆเวลาที่เราได้มา hang out กับเพื่อน หรือมากับครอบครัว หรือมากับคนสนิทที่รู้ใจนะครับ เวลาทานข้าวเสร็จตามด้วยของหวาน ตามด้วยการพูดคุยเม้าท์มอย หยอกล้อกันตามประสาคนที่ไม่ได้เจอกันนาน มันเป็นการเติมเต็มชีวิตให้เราได้อีกแบบหนึ่งนะครับ เวลาเราเหนื่อยการทำงานได้มาแชร์ความรู้สึก ได้มาแชร์เรื่องราวกับเพื่อนสนิท และก็กับครอบครัว โคตรเป็นการฮีลใจอย่างหนึ่งเลย คุณว่าไหม ที่สำคัญครับ เลือกร้านที่มีบรรยากาศดีๆ vibe ดีๆ พนักงานดีๆ ขนมอร่อยๆ ยิ่งทำให้สนทนาของเราในวันนั้น มันโคตรยิ่งฮีลใจเลยครับ
กินได้ไหมเนี่ย เป็น
ว่าไหม
เอาคอยเมกิ้ง
ไม่ต้องพูดนะครับว่าพวกเราอิ่มกันแค่ไหน ดูจากเสียงเมื่อสักครู่ แล้วก็ Final Look ของทั้งหมดของร้านนี้ครับ ต้องขอขอบคุณครอบครัวที่น่ารักของผมทุกคนนะครับ ที่มาช่วยฮีลใจกันในวันนี้ ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ น้าถามหน่อยได้ไหม
ได้
ทำไมต้องเก๊กหล่อ
คือมันหล่อ